你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
P 么 F 爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水。机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทที่ สิบสี่ ของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำค่ะ บทที่ สิบสี่ ที่อยู่ใหม่第十四课新住址เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนากันก่อนเลยค่ะ第十四课新住址。
陈小姐，听说您最近搬家了，
是上个月搬的。
现在住哪呢？
我的新地址是仁爱路三段三百二十巷十号。
离我家很近，我就住在仁爱路二段，
您上班方便吗？
很方便，十五分钟就到了。
如果有空，欢迎到我家坐坐。
谢谢，改天有空一定去拜访您。
第十四课บทที่สิบสี่新住址ที่อยู่ใหม่住址ที่อยู่ค่ะ新แปลว่าใหม่นะคะ新衣服เสื้อใหม่新包包กระเป๋าตัวใหม่ค่ะ陈小姐听说您最近搬家了คุณเฉินได้ข่าวว่าคุณเพิ่งย้ายบ้านเมื่อไม่นานมานี้ทิ้งชัวนะคะได้ข่าวว่าหรือว่าได้ยินว่าได้ยินมาว่านะคะเราเคยสอนกันไปนะคะคำนี้ทิ้งชัวได้ยินมาว่า 您最近搬家了搬家นะคะย้ายบ้านค่ะ最近ช่วงนี้ค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ搬家了คุณเพิ่งย้ายบ้านเมื่อไม่นานมานี้最近搬家了是上个月搬的เพิ่งย้ายเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ上个月เดือนที่แล้วค่ะ上个月搬的ย้ายเมื่อเดือนที่แล้ว现在住在哪儿呢ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนครับ现在นะคะตอนนี้住在哪里พักอยู่ที่ไหนตอนนี้พักอยู่ที่ไหน我的新地址是ที่อยู่ใหม่ของฉันคือ我的新地址地址แปลว่าที่อยู่ค่ะที่อยู่ใหม่ของฉัน是คือ仁爱路三段三百二十巷十号วิธีการบอกที่อยู่ในภาษาจีนนะคะเราจะสังเกตว่าจะบอกจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดไปสิ่งที่เล็กที่สุดนะคะหมายถึงว่าเราจะบอกจากชื่อของจังหวัดชื่อเมืองไปจนถึงชื่อถนนแล้วก็ซอยอะไรแล้วก็ค่อยบอกที่อยู่หมายเลขเลขที่บ้านนะคะในจะกลับกันเนาะในภาษาไทยเนี่ยเราจะบอกเลขที่บ้านก่อนใช่ไหมคะก็คือเลขที่สมมุติอันนี้นะคะเขาบอกว่า十号นะคะเลขที่สิบซอยสามร้อยยี่สิบ三百二十巷นะคะซอยสามร้อยยี่สิบ仁爱路三段ถนนเหรินอ้ายนะคะ三段ก็คือช่วงที่สามถนนเหรินอ้ายในช่วงที่สามซอยสามร้อยยี่สิบบ้านเลขที่สิบอันนี้ก็เป็นวิธีการบอกที่อยู่ค่ะซึ่งเรากลับมาดูที่บทสนทนานะคะ离我家很近我就住在仁爱路二段อยู่ใกล้บ้านฉันมากเลยฉันพักอยู่ที่ถนนเหรินอ้ายช่วงที่สองนะคะถนนเหรินอ้ายเหรินอ้ายลู่ลู่เนี่ยแปลว่าถนนเนาะชื่อถนนเหรินอ้ายเออตวนก็คือในช่วงที่สองค่ะ离我家很近很近เนี่ยแปลว่าใกล้ค่ะอยู่ใกล้ๆเองเนาะ离我家很近อยู่ใกล้บ้านฉันมากเลยแต่ถ้าบอกว่าอยู่ไกลล่ะ离我家很远远แปลว่าไกลอยู่ไกลจากบ้านฉันนะคะ离我家很远อยู่ไกลหรือว่า很近อยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านฉันค่ะ您上班方便吗คุณไปทำงานสะดวกไหมคะคุณไปทำงานสะดวกไหม上班ไปทำงาน方便吗สะดวกไหมสะดวกไปทำงานไหม很方便十五分钟就到了สะดวกมากสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว很方便方便แปลว่าสะดวกนะคะ如果有空欢迎到我家坐坐ถ้าหากว่าคุณว่างนะยินดีต้อนรับให้มานั่งเล่นที่บ้านฉันนะคะ如果有空ถ้าหากว่าว่าง有空แปลว่าว่างนะคะ有空吗ว่างไหม如果你有空ถ้าหากว่าเธอว่าง欢迎到我家坐坐ยินดีต้อนรับให้มานั่งเล่นที่บ้านฉันนะคะ坐坐มานั่งนะคะมานั่งที่ไหน我家到我家มาที่บ้านฉันค่ะ谢谢改天有空一定去拜访您ขอบคุณนะไว้วันหลังว่างๆเนี่ยจะไปเยี่ยมคุณอย่างแน่นอนค่ะไก่เทียนนะคะวันหลังค่ะไก่เทียนวันหลังไก่เทียน有空วันหลังถ้ามีเวลาว่างอีติ้งนะคะแปลว่าแน่นอนอีติ้ง去拜访您นะคะจะต้องไปเยี่ยมคุณอย่างแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะเรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนนี้ค่ะคำแรกคำว่า最近最近ที่แปลว่าไม่นานมานี้นะคะ最近你好吗ช่วงนี้คุณสบายดีไหม最近我有一点忙ช่วงนี้ฉันงานยุ่งนิดนึง有一点忙งานยุ่งนิดนึงนะคะ最近我妈妈生病了เมื่อไม่นานมานี้คุณแม่ฉันไม่สบายค่ะ最近我很晚下班ช่วงนี้ฉันเลิกงานดึก最近我很常加班ช่วงนี้ฉันทำ โอ ที บ่อยมาก很常加班หรือว่า最近都没有加班ช่วงนี้ไม่มี โอ ที เลย最近都没有加班ช่วงนี้ไม่มี โอ ที ให้ทำเลยคำต่อไปนะคะคำว่า搬家搬家ย้ายบ้านนะคะ你什么时候搬家เธอย้ายบ้านเมื่อไหร่我上个月搬家ฉันย้ายบ้านเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ上个月เดือนที่แล้วค่ะ我上个月搬家我下个礼拜要搬家ฉันจะย้ายบ้านอาทิตย์หน้าค่ะ下个礼拜อาทิตย์หน้านะคะ要搬家จะย้ายบ้านค่ะ最近我要搬家ช่วงเนี้ยฉันจะย้ายบ้าน最近我要搬家ช่วงนี้ฉันจะย้ายบ้านค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า地址地址แปลว่าที่อยู่นะคะ地址หรือว่า住址ก็ได้แต่ว่าที่พบบ่อยก็คือ地址地址在这里填写你的地址เขียนที่อยู่ของคุณตรงนี้นะคะ在这里ตรงเนี้ยตรงนี้填写เขียนนะคะ你的地址ที่อยู่ของคุณ你的新地址在哪里ที่อยู่ใหม่ของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนคุณพักที่ไหน你的新地址ที่อยู่ใหม่ของคุณ我的新地址是ที่อยู่ใหม่ของฉันคือแล้วก็บอกไปนะคะว่าอยู่ที่ไหนสมมุตินะคะว่าที่อยู่ของเรานะคะบ้านเลขที่สอง ร้อยสามสิบห้า ซอย สี่สิบเจ็ด ถนนจงซาน เขตจงเหอ เมืองนิวไทเปแบบนี้เนาะ ในภาษาจีนนะคะ เราจะต้องบอกจากสิ่งที่ใหญ่สุดก็คือนิวไทเปนะคะ เราก็ต้องบอกว่า我的地址是ที่อยู่ของฉันคือ新北市中和区เขตจงเหอค่ะจงเหอ区中山路ถนนจงซานจงซานลู่四十七巷两百三十五号เลขที่สองร้อยสามสิบห้านะคะ ก็อันนี้เป็นวิธีการบอกที่อยู่ในภาษาจีนค่ะ คำศัพท์ถัดมานะคะ คำว่าฟังเปี้ยน ฟังเปี้ยนนะคะ แปลว่าสะดวกค่ะ上班方便吗ไปทำงานสะดวกไหมนะคะ上班方便吗上班很方便ไปทำงานสะดวกมาก因为这附近有公车站เพราะว่าแถวเนี้ยมีป้ายรถเมล์นะคะ这附近有公车站我上班很方便ระแวกนี้แถวแถวนี้มีป้ายรถเมล์ฉันไปทำงานสะดวกมาก这附近有便利商店买东西很方便แถวนี้มีร้านสะดวกซื้อ便利商店นะคะ ร้านสะดวกซื้อ买东西ซื้อของ很方便สะดวกมาก买东西很方便ซื้อของสะดวกมาก คำถัดมาค่ะ有空有空เวลาว่างนะคะ明天你有空吗พรุ่งนี้เธอว่างไหม明天下午你有空吗พรุ่งนี้ตอนบ่ายเธอว่างไหม明天晚上你有空吗我们一起吃晚餐พรุ่งนี้ตอนกลางคืนเธอว่างไหมเรากินมื้อเย็นด้วยกัน我们一起吃晚餐เรากินมื้อเย็นด้วยกันคำถัดมาค่ะไก่เทียนไก่เทียนนะคะแปลว่าวันหลังวันหลังไก่เทียน有空我们一起去爬山วันหลังถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเราไปปีนเขาด้วยกันไก่เทียน有空วันหลังวันว่างๆนะคะ我们一起去พวกเราไปไปทำอะไรด้วยกัน我们一起去爬山พวกเราไปปีนเขาด้วยกัน改天有空我们一起去喝咖啡วันหลังว่างๆเราไปดื่มกาแฟด้วยกัน改天有空我们一起去逛街วันหลังว่างๆเนี่ยเราไปช้อปปิ้งด้วยกัน改天有空我们一起去看电影วันหลังว่างๆเราไปดูหนังด้วยกันนะคะ一起去看电影ไปดูหนังด้วยกันสำหรับไวยากรณ์ในบทสนทนานี้นะคะคำว่า如果如果แปลว่าถ้านะคะ如果有空欢迎到我家坐坐ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยยินดีต้อนรับให้มานั่งเล่นที่บ้านฉันนะในบทสนทนานี้นะคะก็บอกแบบนี้如果明天下雨ถ้าพรุ่งนี้ฝนตก我就不去了ฉันก็ไม่ไปแล้วล่ะ如果明天下雨我就不去了ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกฉันก็ไม่ไปแล้ว如果我有钱我要买一栋房子ถ้าฉันมีเงินฉันจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง我要买一栋房子จะซื้อบ้านหนึ่งหลัง如果我有钱ถ้าฉันมีเงิน我要环游世界ฉันจะไปเที่ยวรอบโลก那你呢如果你有钱你会做什么แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะถ้าคุณผู้ฟังมีเงินคุณผู้ฟังจะเอาไปทำอะไรคะมาต่อกันที่รูปประโยคที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะในบทเรียนนี้ก็ต้องเป็นคำนี้เลยค่ะ你现在住在哪里ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหน你现在住在哪里ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหน我现在住在台北ตอนนี้ฉันพักอยู่ที่ไทเป我现在住在高雄ตอนนี้ฉันพักอยู่ที่เกาสงหรือว่าถ้าจะละเอียดกว่านี้ก็อาจจะเป็น我现在住在中坜ตอนนี้ฉันพักอยู่ที่จงลี่ก็จะเป็นเขตที่เล็กลงมาอีกนะคะ你现在住在哪里ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหน改天有空我们一起吃个饭วันหลังถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ยเรากินข้าวด้วยกัน改天有空我们一起吃个饭วันหลังว่างๆเรากินข้าวด้วยกันช่วงสุภาษิตจีนน่ารู้ช่วงสุภาษิตสำนวนจีนวันนี้นะคะมีสำนวนจีนหนึ่งสำนวนมาฝากค่ะ家和万事兴家和万事兴ครอบครัวที่รักใคร่ปรองดองกันทุกอย่างจะเจริญรุ่งเรือง家和นะคะครอบครัวที่มีความรักใคร่ปรองดองสามัคคีกันเนี่ย万事ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ万เนี่ยแปลว่าไม่ว่าจะเป็นหมื่นร้อยเรื่องเนี่ยชิงก็คือจะเจริญรุ่งเรืองค่ะคำว่าชิงเนี่ยมันก็หมายถึงคำว่าเฮงเฮงเฮงนะคะก็จะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆจะงอกงามค่ะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ